ทุกคนนะคะ กราบสวัสดีนะพี่น้องเด้อแม่ยังไม่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ เพราะว่า แม่ทำคลิปก่อน อืม แม่คือข่าวนี้มันก็อยู่ในกระแสล่ะ แม่ก็ว่าเอาไหนว่าเก่ง เออ ไหนว่ารู้ข้อกฎหมาย วันที่สามสิบเอ็ดนี่บ่มีไผจับเด้อบ่ต้องเชื่อไผบ่มีหยังดอกบ่มีไผจับบ่มีตอม่อใจมาจับทั้งนั้นล่ะ มันเป็นจังไดล่ะจ้า เออถืกจับจ่อย <laughs> เออนะคะ สุดท้ายฮากทั่งก็โดนจับ อืม เนี่ยเขาเรียกว่า ไม่รู้อะไรเลย ต้องยอมรับนะคะ ก่อนที่เขามาหน้าก่อนหน้านี้ ทีมงานคุณ เอ่อ บูรฟิลบอกเออ ทีมงานเพิ่นเนี่ย อันนี้คือเขารู้ข้อกฎหมายดี ทำให้การช่วยเหลืออีฮากทั่งเนี่ย ไม่ไม่โดนจับ อ่าเพราะเขารู้ข้อกฎหมายเขาทำถูกต้องหมดเอาตรงๆ อืม หลังจากทีมนี้เขาปล่อยมือก็จบ ไม่มีใครช่วย เออ นะคะ มันเป็นจังซี่ล่ะ คนเฮาอย่าไปอวดดีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผูกมิตรไว้เถอะกับคนไทยอ่ะ เพราะคนไทยเป็นเป็นประเทศที่ใจอ่อน ขี้สงสารคน นะคะ คือข่าวพอแม่มาดูข่าวช่องวันเนี่ยก็ต้องขอบคุณลูกสาริกาสาริกานี่ส่งข่าวให้แม่ตั้งแต่ หกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่มหกโมงครึ่งมั้ง อ่า อ่า นะคะ เพราะว่าแม่ก็ดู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 ไปว่าแม่จะทำข่าวนี้ดีไม่ดี เพราะว่าแม่ยังไม่ว่างไง อืม ก็เลย ลูกสายกาบอกแม่ช่องวันสามสิบเอ็ดลงข่าวอีหากทางแล้วถึกจับ <laughs> เออ คือคือแรงนะข้อหาคำว่าคนต่างด้าวเนี่ย โอ้ย เป็นอะไรที่แบบ อับอายนะแม่ว่านะ มันเป็นเรื่องที่อับอายแหละเพราะว่า เอ่อคุณ ลักลอบอ่ะเขาใช้คำว่านัก หมอลำต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำการแสดงไลฟ์สด กลุ่มปิด อุ้ยแรงนะ คำนี้ คำว่าหมอลำต่างด้าวลักลอบ อืม แต่ว่า ก็ยังมีคนไทยบางกลุ่มนะ มีการเลี่ยไรช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะ อืม ความจริงมันก็ไม่ได้มาเสียภาษีอะไรให้กับบ้านเรา ไปช่วยมันทำไมก็ไม่รู้ อ่า คนไทยมีให้ซอยตั้งหลายเยอะแยะ บ่ซอยไปซอยอีหากทางโว้ย แต่ซุมเจ้าเป็นอีหยังอั่น อีหากทางมันสิมาเบิ่งซุมเจ้าบ่ล่ะ อืม แล้วดูอ่ะ คนฝั่งโน้นหลอกเอาเงินคนไทยไปเท่าไหร่ แล้วยังมาด่าคนไทยแวะแวะแวะอยู่ คันเป็นข่อยข่อยบ่ซอยเด้อ มันด่าคนไทยขนาดนี้น่ะนะ อืม มาเกาะกระแส อ่า มันว่าหยังวะ ซุ่มผีบ้ามันว่า <laughs> เออ คนที่ไปด่ามันมันเรียกซุ่มผีบ้า โถแม่คนดี <laughs> ดีแตกละสิ อืม ดีจนบ่มีหม่องเบิง เออ แม่ก็ไม่แปลกใจนะว่า ทำไมเขาไม่ขึ้นเวทีใหญ่ แต่ถ้าขึ้นเวทีใหญ่อะ เขาจะรู้ข้อกฎหมายไง เออ ทีนี้พอมันมาเวทีนี้ และอีกอย่างหนึ่งแม่เชื่อว่านะ ทีมงานที่อยู่กับมันก่อนหน้านี้ หรือทีมคุณบูรฟิลเนี่ย เขาก็คงเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วล่ะ ทีนี้พอมันไม่ มันไม่เอากลุ่มคุณบูรฟิลอะไรเนี่ย ทำให้มันพลาด อืม ทำให้มันพลาด มันก็เลยโดน เออ โอ้ย เว้านี่ อยู่เทิงฟ้าพุ่นน่ะ เออ บ่มีหยังดอก ตอม่อตอหยังบ่กล้าลงดอก เอกสารครบ เป็นจั่งใดล่ะ เอกสารก็บ่พร้อม ศีลห้าก็บ่ครบ <laughs> โอ้ย หากทางสุดท้ายมึงก็เป็นต่างดาวนี่เอง เออ นี่ต่างดาว หมอลำต่างดาวอ่ะ โอ้โห <laughs> ลักลอบพุ่นน่ะ หมอลำต่างดาวลักลอบพุ่นน่ะ อ่า อีหากทางคือหมอลำต่างดาว ลักลอบพุ่นน่ะ ใช้คำว่าลักลอบเลยนะ หัวข้อข่าวนะ อืม บอกแล้วอย่าไปรับรางวัล มันเป็นกาลากินี บ่เชื่อเห็นบ่ล่ะ อ่า คือตัวเองอ่ะ กี่วันกี่เดือนกี่ปี เป็นปีมาแล้วมั้ง ตั้งแต่มันปรากฏตัวที่ เอ่อ เมืองไทยหรือในช่อง YouTube เนี่ย ร้องเพลงกันยังบ่ทันดนตรีคือเก่า แม่ก็ไปแอบจอบฟังอยู่เมื่อคืนน่ะ อ่า อะไรวะ อ่า อะไรวะ ดาวจรัสฟ้า เออ อยากเป็นดาวจรัสฟ้า เพิ่นขึ้นบ่ทันดนตรีน่ะ แม่ละเสียตนนักดนตรีเมื่อคืนนี่ เออ พอเกินแล้วไปบ่รอดบัดทีนี้ เออ ไปร้องอีกเพลงหนึ่ง <laughs> ยังร้องผิดร้องถูกคือเก่า คือเขาไม่ได้มี เขาไม่มีการพัฒนา เพราะเขาไม่ได้หวังจะเอาดีทางเสียงเพลง แต่เขามีเป้าหมายคือ เป็นสิบแปดมงกุฎหรือหลอกล่อเอาทำท่าว่ามาร้องเพลงบางหน้า แต่เป้าหมายคือตบทรัพย์ หรือเป้าหมายคือหลอกล่อเอาเงินจาก เอฟ ซี เออ ถ้าเขาตั้งใจจะเป็นศิลปินน่ะ มันต้องมีการพัฒนาแล้ว มันต้องจำเนื้อได้ เสียงมันต้องดีกว่านี้สิ มันฝึกได้อ่ะ อ่า ขนาดโซเฟียมันสิบกว่าปี สิบเอ็ดปี ลูกโซเฟียเท่าไหร่อ่ะ อ่า ลูกอาไอก็สิบเอ็ด เอ้า ทำไมเขาฝึกได้ เอ้า นั่นคือเขาตั้งใจจะเป็นศิลปิน เขาไม่ตั้งใจจะหลอกลวงใคร เพราะนั้นนะคะ คนที่สิหลอกลวงนี่ เบิ่งบ่ยากค่ะ เบิ่งจากการพัฒนาของเขา ถ้าเขาไม่มีการพัฒนาเลย นั่นหมายความว่าเขามีผลประโยชน์แอบแฝง เขามีวิธีการที่จะดูดเอาเงินจาก เอฟ ซี อ่า คนแบบนี้นะ เบิ่งบ่ยากเลยค่ะ ยากจังบ่มีการพัฒนา อืม ปีที่แล้วก็ยังเสียงไหลเสียงหลง ปีนี้ก็ยังไหลยังหลงคือเก่า ยังคือเก่าจ้า <laughs> แต่ปีนี้มัน มันได้ตำแหน่งเพิ่มมา คือ หมอลำต่างดาวอ่ะ <laughs> หมอลำต่างดาว ถูกรวบ โอ้ย คักแท้ว่ะ อืม ไปเบิ่งช่องคุณตา ไปเบิ่งช่องลูก เอ่อ บ่าวหนองคายแหน่ เบิ่งช่องลูก เอ่อ บ่าวหงแดงแหน่ โว้ย เพิ่นเว้านี่ ข้อมูลแน่นแท้ได เออ ข้อมูลแน่น เอ่อ ดูไปก็ได้ความรู้นะคะ ประเด็นอีหากทางนี่ แม่มองว่ามันมีความรู้ให้เราได้ ได้เรียนรู้ว่า เอ้ย มีใบ อ่า อ่า เขาเรียกอะไรลูก ใบอนุญาตเข้ามาท่องเที่ยว แต่คุณไม่มีใบอนุญาตมาประกอบกิจการหรือมาทำมาหากินแบบนี้นะ แม่นึกว่าเอาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาทำงานได้ อ๋อ ทำไม่ได้ เออ ตอนนั้นแม่ว่า เอกสารมันก็ไม่น่าจะครบหรอก แต่บังเอิญคนที่ช่วยมันเส้นใหญ่ไง อืม แต่ทีนี้คนเส้นใหญ่มันสลัดออกไปแล้ว มันหาว่าเขาไปเกาะเอากระแสจากมัน นี่คือคนเห็นแก่ตัว ที่คุณตาบอกว่า อะไรนะ คุณตาหรือลูกบ่าวของหนองคายเว้าว่า ว่าไอ้ เงินขายบัตรขายปี้อิหยังมันก็ไปแบ่งเปอร์เซ็นต์จากเขา เว้าวกไปวนมาเดะ เออ เงินที่ได้จากการ เอ่อ ขายบัตรขายปี้ก็ไปตัดชุด มันว่า อืม ก็ต้องลงทุนไปตัดชุด เอาแล้วมันเกี่ยวอะไร <laughs> ชุดก็มึงใส่ไหมวะ มึงมาลำมึงก็ต้องใส่ชุดน่ะ อืม มึงเอาเงินที่รับบริจาคขายบัตรขายปี้ มึงไม่แบ่งใครหรือว่ายังไง กูก็ไม่รู้นะ อ่า ก็ต้องไปซื้อไปตัดไปลงทุน ก็ต้องเก็บเงินไว้ งานมันบ่ได้กำไรทุกงาน อ้าว <laughs> ไหนบอกตอนนั้นคือ เอ่อ ได้หลาย อืม ขายบัตร โอ้ย ได้หลายกลุ่มปิด จังซั่นจังซี่ ไปไปมามา บางงานก็ได้ บางงานก็บ่ได้พานะ <laughs> โอ้ย เอาละ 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 เออ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง ทำดีก็ได้ดีนะคะ คนเรามันหลอกลวงไว้แล้ว สุดท้ายก็ต้องถูกฉีกหน้ากาก เพราะมันเริ่มต้นจากการหลอกลวง จึงกลายเป็นต่างด้าวไปแล้ว เออ ดีเขาไม่เติม สิบแปด มงกุฎกลับไปนะ <laughs> นี่แค่ต่างด้าวนี่ก็บอบช้ำแล้ว โอเค โอเค ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย อืม